ดุเดือดต่อเนื่อง เพจดังอีกี้ขยี้ข่าวแม่ทุกสถานบันเทิง เผยแชทหลุดญาติแพรวพราวแสงทองแฉไม่ยั้งแพรวพราวนอกใจแถมทวงบุญคุณฉ่ำหลังก่อนหน้านั้นได้ฟาดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จนเป็นดราม่าเดือด โดยเพจอีกี้เผย แฉคนยังไงให้เข้าฝั่งตัวเอง โดยก่อนหน้านี้ทางญาติแพรวพราวได้โพสต์ข้อความไว้ว่า รถกระบะที่ว่าซื้อให้เมียก็ยังเป็นชื่อเพิ่นอยู่เด้อจ้า รถมาเจตตี้ที่ว่าซื้อให้ลูกไห่เมียก็ยังเป็นชื่อเจ้าของยุ แถมเอาไปใช้เองอีก ต่างคนต่างคืนให้กันกระจบ แฟร์ๆหน่อยจะออกมาพูดเพื่อ ลูกสองคนไผ่เลี้ยงให้เคยสำนึกบุญคุณบ่อ และโพสต์อีกว่าตนโพสต์ให้กำลังใจหลานก็มาด่า เคยยืมรถตนตั้งหลายครั้งตนก็ไม่ว่าอะไร น้องเขาเคยมานอนที่บ้านอีก ต่อไปนี้จะไม่ทำดีกับคนแบบนี้อีกแล้ว พอ จากนั้นฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ฟาดต่อทันที อย่ามาเว้านั้นนี่กูเด้อแต่เงินหามานำกันจำนวนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทกูกระบ่อได้จากบาทกูศูนย์แล้วได้นี่ ว่าจะบอกเว้าแล้วได้นี่ หรือสูจะขายที่มาแบ่งกู คุณยายนาริตะ ล่าสุดเพจอีกี้ขยี้ข่าว แม่ทุกสถานบันเทิงได้ออกมาโพสต์ข้อความ ยายนาริตะปิดเฟซเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแฉคนยังไงให้เข้าฝั่งตัวเอง ยอมรับในแชทว่าแพรวพราวแสงทอง นอกใจด้วยตัวเอง แถมทวงบุญคุณฉ่ำๆตั้งแต่ไปนอนบ้านยันซักกางเกงใน ปรบมือให้เขาหน่อยค่ะพร้อมแนบรูปภาพแชทมาให้ด้วย